โอฟ โดย jutama story วันที่ สาม มีนาคม เวลา ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีนิยาย เรื่องสั้น คุณยายสายแบ๊ว และนางสาวแป๋วแหวว jutama story ขอเสนอ คุณยายสายแบ๊ว และนางสาวแป๋วแหวว นวนิยาย โดย ปินกุสุมาน บทที่หนึ่งพรหมลิขิต เวลาประมาณหกโมงเช้าของวันจันทร์ นอบ้านไม้คอเทจสีขาว ออฟไวท์ตกแต่งสไตล์มินิมอล ที่มองดูเรียบง่าย และอบอุ่น ตั้งอยู่ท่ามกลางแมกไม้นานาพันธุ์ มีเจ้าของเป็นหญิงวัยชราที่น่าจะปลูกสร้างมาไม่น้อยกว่า ยี่สิบ ปี ถ้าดูตามอายุของเนื้อไม้ ทว่าเจ้าของคงจะดูแลเป็นอย่างดีเพราะไม่มีร่องรอยของความทรุดโทรมให้ได้เห็นถัดออกไปด้านหลังใกล้ๆกันมีบ้านสไตล์เดียวกันอีกหนึ่งหลังที่ปลูกไว้สำหรับแม่บ้าน และคนสวนพักอาศัย มองออกไปด้านหน้าไม่ไกลมากนัก มีบ้านพักหลังเล็กๆสไตล์เดียวกัน อีกห้าหกหลัง พร้อมกับคาเฟ่หลังสีขาว ออฟไวท์ตกแต่งสไตล์มินิมอลดูน่ารัก แวดล้อมไปด้วยต้นไม้ และดอกไม้หลากสีสัน ที่เพิ่งปลูกสร้างใหม่ได้ไม่นาน คุณย่าขา นุ่มลานะคะ สัปดาห์หน้านุ่มไม่ได้กลับมาเยี่ยมนะคะ นุ่มต้องไปทัศนศึกษาช่วงเสาร์อาทิตย์ค่ะ คุณย่าอยู่คนเดียวไม่เหงานะคะ หญิงสาวอายุย่าง ยี่สิบสอง ปีที่กำลังเรียนอยู่ชั้นปีที่สี่ของมหาวิทยาลัยชื่อดังในตัวจังหวัดบอกกับคุณย่าของเธอ ไม่เหงาจ้ะ ตั้งแต่หนูแป๋วกับพี่สาวเขาย้ายมาอยู่ข้างๆบ้านเรา ย่าก็ไม่รู้สึกเหงาอีกเลย โฮมสเตย์ของเขามีแขกมาพักเต็มตลอด คนไปมาตลอด ทำให้ย่าหายเหงาไปด้วยเลยจ้ะ เมื่อต้นปีมีหญิงสาวสองคนพี่น้องเจ้าของคาเฟ่และโฮมสเตย์ที่อยู่ห่างออกไปไม่ไกลจากที่นี่มากนักได้ย้ายเข้ามาอยู่อาศัย และเปิดกิจการเป็นทางการแล้ว หลังจากที่ก่อนหน้านี้พวกเธอจะขับรถไปกลับในตัวเมืองทุกวันเพราะพวกเธอมาเช่าบ้านอยู่ในตัวเมืองระหว่างที่รอการก่อสร้างบ้านพัก ดีเลยค่ะ นุ่มจะได้หายห่วง ยิ่งคุณย่าผูกปิ่นโตกับเขา เขาก็ต้องมาส่งอาหารให้กับคุณย่าทุกเช้าแบบนี้ก็เท่ากับว่าคุณย่ามีคนคอยดูแลประจำเพิ่มจากพี่ใจแล้วนะคะคุณย่า ระหว่างที่กำลังก่อสร้างบ้านพักหญิงสาวสองคนพี่น้องได้มาทำความรู้จักกับคุณย่าของนุ่ม และคุณย่าของนุ่มก็ได้คอยช่วยเหลือได้คอยแนะนำและให้คำปรึกษาทั้งเรื่องของคนงานทั้งเรื่องความปลอดภัยทั้งเรื่องอันตรายต่างๆเพราะคุณย่าของเธอเป็นคนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่นี้มาก่อน และคุณย่าของเธอยังยกใจที่เป็นแม่บ้านของท่านให้ไปคอยช่วยงานที่โฮมสเตย์ด้วย หญิงสาวสองคนพี่น้องเลยขออาสาดูแลเรื่องอาหารในมื้อเช้าให้กับคุณย่าของเธอแทนใจแม่บ้านที่ตอนนี้ได้ไปช่วยงานที่โฮมสเตย์ เดี๋ยวก่อนที่นุ่มจะออกไป นุ่มจะแวะไปทักทาย และจะไปฝากให้เขาช่วยดูแลคุณย่าแทนนุ่มด้วย นุ่มสังเกตดู นุ่มว่าสองพี่น้องเขาเป็นคนที่นิสัยดีมากๆเลยนะคะคุณย่า นุ่มดูแล้วน่าจะไว้ใจได้ นุ่มไปก่อนนะคะคุณย่า จะเดินทางปลอดภัยนะจ๊ะหลานรักของย่า ย่ารัก และเป็นห่วงหนูมากนะจ๊ะ เวลาประมาณแปดโมงเช้า นอคาเฟ่สไตล์คอเทจหลังสีขาว ออฟไวท์ที่ปลูกสร้างด้วยไม้ และตกแต่งสไตล์มินิมอลที่ดูเรียบง่าย และคงไว้ซึ่งความเป็นระเบียบเรียบร้อยของหญิงสาวผู้ที่รักความเป็นอิสระ และรักธรรมชาติเป็นชีวิตจิตใจ น้องแป๋วจ๊ะ ปิ่นโตของคุณยายเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ ค่ะพี่ปานเดี๋ยวแป๋วเอาไปส่งตอนนี้เลยค่ะ หญิงสาวเดินเข้ามาในบริเวณบ้านที่เต็มไปด้วยแมกไม้นานาพันธุ์ สัมผัสได้ถึงความรื่นรมย์ของผู้ที่อยู่อาศัย ลมเย็นๆพัดโชยกลิ่นหอมละมุนของดอกไม้มาแตะจมูกเธอ หญิงสาวหลับตาอ้าแขนรับลมเย็น รู้สึกถึงกลิ่นอายของฤดูหนาว คุณยายคะ แป๋วเอาอาหารมาส่งค่ะ ออกจะนั่งคุยกันก่อนสิจ๊ะหนูแป๋ว ค่ะคุณยาย แป๋วต้องขอขอบพระคุณคุณยายมากเลยนะคะที่ไว้ใจผูกปิ่นโตกับร้านของแป๋ว แป๋วจะพยายามคัดสรรเฉพาะวัตถุดิบที่ดีที่เหมาะกับวัยของคุณยายนะคะ แป๋วอยากให้คุณยายเป็นลูกค้ากิตติมศักดิ์ของแป๋วไปนานๆค่ะ ขอบใจจ้ะ อยู่กินอาหารด้วยกันก่อนสิจ๊ะ ขอบพระคุณค่ะคุณยาย วันนี้แป๋วกินมาเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวแป๋วจะเตรียมอาหารสวนของแป๋วมาด้วยค่ะ ดีจ้ะ ยายรู้สึกเหงาเหงาอยากมีเพื่อนคุย คุณยายอ่อนอาศัยอยู่กับใจที่เป็นแม่บ้าน และมนูนที่เป็นคนงานเก่าแก่ตั้งแต่สมัยคุณพ่อของเธอ โดยมนูนมีหน้าที่ดูแลสวนผลไม้ที่มีเนื้อที่จำนวนทั้งหมด ยี่สิบ ไร่ ซึ่งสามีของเธอที่ตอนนี้ได้เสียชีวิตไปแล้วเป็นคนปลูกเอาไว้ในเนื้อที่ ยี่สิบ ไร่มีผลไม้หลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นมะม่วง ขนุน กระท้อนชมพู่มะเหมี่ยว ละมุด ลำไย และอื่นๆ แป๋วขอตัวกลับก่อนนะคะคุณยายหลังจากมื้ออาหารบวริษาได้อยู่เป็นเพื่อนพูดคุยกับคุณยายอ่อนสักพักใหญ่ๆก็ขอตัวกลับโฮมสเตย์ นี่ค่ะคุณแป๋วปิ่นโตกับโถข้าวน้องคนงานที่ช่วยงานอยู่ในโรงครัวเดินหิ้วปิ่นโตกับโถข้าวมาวางลงบนโต๊ะให้กับปวริษาที่เพิ่งกลับมาจากในแปลงผัก ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ปวริษาจะรับหน้าที่ส่งปิ่นโตให้กับคุณยายอ่อนในตอนเช้าเวลาประมาณแปดโมงครึ่ง สวัสดีค่ะคุณยายปวริศาพร้อมกับโถข้าวและปิ่นโตเถาใหญ่เดินเข้ามาในบริเวณตัวบ้านสวัสดีทักทายคุณยายอ่อนที่นั่งอยู่ตรงโต๊ะหน้าบ้าน เช้านี้คุณยายเป็นอย่างไรบ้างคะ สบายดีจ้ะ วันนี้พี่ปานทำบัวลอยน้ำขิงฝากมาให้คุณยายลองชิมด้วยนะคะ เหรอจ๊ะหนูแป๋ว ยายฝากขอบใจหนูปานด้วยนะจ๊ะ มาค่ะคุณยายทานอาหารเช้ากันค่ะ จัดอาหารเสร็จแล้ววริษาก็เดินมาประคองคุณยายอ่อนไปนั่งที่โต๊ะอาหารเพื่อกินอาหารมื้อเช้า วันนี้อาหารบนโต๊ะมีแกงจืดเต้าหู้ไข่ใส่วุ้นเส้น ไข่ตุ๋นทรงเครื่อง ผัดผักรวมใส่กุ้งสด และชุดน้ำพริกกะปิที่มีปลาทูทอด ถั่วฝักยาว และมะเขือยาวชุบแป้งทอด ทานเยอะๆนะคะคุณยาย อาหารทุกอย่างพี่ปานทำด้วยตัวเองทั้งหมดเลยนะคะจ้ะหนูแป๋ว หนูปานเขาทำอาหารรสชาติถูกปากยายมากเลยจ้ะ ยายฝากขอบใจหนูปานเขาด้วยนะจ๊ะ ค่ะคุณยาย นี่บัวลอยน้ำขิงค่ะคุณยาย เหมาะกับอากาศเย็นๆแบบนี้นะคะ ปวริสายกถ้วยบัวลอยน้ำขิงวางให้กับคุณยายอ่อนเมื่อเห็นคุณยายอ่อนรวบช้อนอาหาร ขอบใจจ้ะหนูแป๋ว หลังจากที่กินอาหารมื้อเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ปวริสาก็ประคองคุณยายอ่อนออกมานั่งที่โต๊ะหน้าบ้านเหมือนเดิม คุณยายนั่งก่อนนะคะ เดี๋ยวแป๋วขอไปจัดเก็บโต๊ะอาหารก่อนนะคะจ้ะหนูแป๋ว ปวริสาประคองคุณยายอ่อนมานั่งที่โต๊ะหน้าบ้านแล้วเธอก็เดินกลับเข้าไปจัดเก็บโต๊ะอาหาร นั่งคุยกันก่อนสิจ๊ะหนูแป๋ว คุณยายอ่อนบอกกับปวริสาเมื่อเธอเดินหิ้วปิ่นโตกับโถข้าวออกมาจากในบ้าน ค่ะคุณยาย ปวริสาวางปิ่นโตกับโถข้าวลงบนโต๊ะแล้วขยับเก้าอี้เพื่อที่จะนั่ง ช่วงนี้ที่โฮมสเตย์งานยุ่งมาก หรือเปล่าจ๊ะ ไม่ค่อยยุ่งเท่าไหร่ค่ะคุณยาย จะวุ่นวุ่นหน่อยก็จะเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์ และวันหยุดยาวค่ะ เพราะจะมีลูกค้าจากข้างนอกมาใช้บริการที่คาเฟ่มากเป็นพิเศษ ดีแล้วจ้ะ ขาดเหลืออะไรก็บอกยายนะ เผื่อมีอะไรที่ยายพอจะช่วยได้ ค่ะคุณยาย คุณยายอ่อนถามไถ่ปวริสาด้วยความเป็นห่วงเป็นปกติทุกวัน หลายเดือนมานี้แป๋วสังเกตเห็นว่าคุณยายเดินไปตรงเนินฝั่งโน้นอยู่บ่อยๆ คุณยายไปทำอะไรเหรอคะ แป๋วต้องขอโทษคุณยายนะคะหากแป๋วละลาบละลวง แป๋วแค่สงสัยว่าคุณยายเดินไปทำไม ปวริสาสังเกตเห็นว่าคุณยายอ่อนจะเดินไปกลับตรงเนินชายเขาอยู่เป็นประจำจึงเกิดความสงสัย และรู้สึกห่วงใย อ๋อ ยายเดินไปคุยกับคุณตาจ้ะ ทุกๆเช้ายายจะเดินไปคุยกับคุณตา ร่างคุณตาฝังอยู่ตรงนั้นจ้ะ ห้าปีแล้วที่ยายเดินไปตรงนั้นทุกเช้า อ๋อค่ะคุณยาย ถ้าหากแป๋วอยากจะไปทำความรู้จักกับคุณตาด้วยจะได้ไหมคะ ได้สิจะคุณยายอ่อนตอบรับคำของงบวริษาด้วยน้ำเสียงที่ยินดี แป๋วมาอยู่ที่นี่ ได้มาเจอกับคุณยาย แป๋วรู้สึกอบอุ่น รู้สึกเหมือนกับอยู่ที่บ้านของแป๋ว อยู่กับคุณยายของแป๋ว ถึงจะไม่กี่เดือนแต่แป๋วก็รู้สึกผูกพันกับคุณยายมากๆเลยค่ะ ต่อไปแป๋วจะมาเดินเป็นเพื่อนคุณยายนะคะ ทุกๆเช้าเราจะเดินไปที่บ้านของคุณตาด้วยกันนะคะคุณยาย จะขอบใจหนูแป๋วมากนะที่น่ารักกับยาย ขอบใจมากที่อยู่คุยเป็นเพื่อนยาย ยายก็รักและเอ็นดูหนูมากนะจ๊ะ ปวริษาเข้าใจถึงความรู้สึกของคุณยายอ่อนที่มีต่อบุคคลอันเป็นที่รักเพราะเธอก็มีความรู้สึกแบบนี้ต่อพ่อกับแม่และคุณยายของเธอ เธอรู้ว่าการที่ต้องพรากจากกันกับบุคคลอันเป็นที่รักโดยที่ไม่มีโอกาสที่จะได้เจอกันอีกเลยเป็นอย่างไร วันนี้แป๋วขอตัวกลับไปช่วยพี่ปานที่ร้านก่อนนะคะคุณยายหลังจากมื้ออาหารบวริษาได้อยู่เป็นเพื่อนพูดคุยกับคุณยายอ่อนสักพักใหญ่ๆเธอก็ขอตัวกลับโฮมสเตย์เพราะต้องการให้คุณยายอ่อนได้พักผ่อนตามปกติของทุกวันกลับมาแล้วเหรอจ้ะน้องแป๋วปานวาดที่นั่งอยู่ที่หลังเคาน์เตอร์ส่งเสียงถามน้องสาวเมื่อเห็นปวริษาเดินเข้ามาในคาเฟ่ค่ะพี่ปานวันนี้ทำไมกลับมาช้าละจะปานวาดเกิดความสงสัยเพราะปกติน้องสาวจะกลับมาเร็วกว่านี้ประมาณเกือบจะเป็นหนึ่งชั่วโมงพอดีวันนี้คุณยายชวนคุยเรื่องกิจการของโฮมสเตย์และเรื่องราวในอดีตของท่านค่ะพี่ปานงั้นเหรอจ๊ะแล้วคุณยายท่านเป็นไงบ้างสบายดีไหมสบายดีค่ะพี่ปานอากาศเย็นลงเรื่อยๆแล้วนะจ๊ะออกไปข้างนอกน้องแป๋วก็ต้องใส่เสื้อผ้าหนาๆนะเดี๋ยวจะไม่สบายเอาได้นะพวกเรายังไม่ชินกับอากาศช่วงนี้มากสักเท่าไหร่ค่ะพี่ปานปานว่าเตือนน้องสาวเพราะรู้ว่าวริษาสุขภาพร่างกายไม่ค่อยจะแข็งแรงมากสักเท่าไหร่เดี๋ยวแป๋วจะเข้าไปในแปลงผักนะคะพี่ปานจะน้องแป๋วปานวาดกับปวริษามีอายุห่างกันห้าปีปานวาดดูแลวริษามาตั้งแต่วริษายังตัวเล็กๆเลยทำให้สองพี่น้องรักใคร่ปรองดองกันเป็นอย่างดีพ่อแม่ของพวกเธอเสียชีวิตจากเหตุการณ์เรือล่มเมื่อหลายปีก่อนครั้งที่ไปดูงานทางภาคใต้สองพี่น้องเลยต้องใช้ชีวิตอยู่กับคุณยายจนกระทั่งคุณยายมาจากไปอีกคน จึงทำให้ปานวาดกับปวริศาสัญญากันว่าจะไม่แยกจากกันไปอยู่ที่ไหนที่ห่างไกลกัน หลังจากที่วริศาเรียนจบพวกเธอเลยตัดสินใจย้ายมาทำธุรกิจที่นี่ ซึ่งเป็นที่ดินมรดกของคุณยายที่เต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่ที่คุณยายปลูกเอาไว้ในเนื้อที่ประมาณ ยี่สิบ ไร่เศษ ปกติตอนเช้าของทุกวันปวริศาจะตื่นมาช่วยพี่สาวเปิดครัวเพื่อเตรียมอาหารเช้าสำหรับแขกที่เข้ามาพักในโฮมสเตย์ เสร็จแล้วเธอก็จะเดินเข้าไปในแปลงผักเพื่อดูคนงานจนได้เวลาที่จะต้องไปส่งปิ่นโตให้กับคุณยายอ่อนเธอจึงจะออกจากแปลงผักกลับมาที่คาเฟ่เพื่อรับปิ่นโตที่ปานวาดเตรียมไว้ให้เป็นปกติทุกวันและหลังกลับมาจากบ้านของคุณยายอ่อนเธอก็จะเข้าไปในแปลงผักอีกรอบ และจะกลับมาที่คาเฟ่อีกทีในช่วงเที่ยงเพื่อกินอาหารมื้อเที่ยง เสร็จแล้วในช่วงบ่ายหลังจากที่แขกเช็คเอาท์เธอก็จะไปช่วยใจที่เป็นแม่บ้านจัดเก็บ และตรวจตราความเรียบร้อยของบ้านพัก สวัสดีค่ะคุณยาย แป๋วมาแล้วค่ะวันนี้วริศามาถึงบ้านคุณยายอ่อนเร็วกว่าปกติเช่นทุกวันเพราะมีนัดกับคุณยายอ่อนว่าจะเดินไปที่บ้านของคุณตากันก่อนที่จะกินอาหารมื้อเช้า เราไปกันเลยไหมคะ วันนี้รู้สึกว่าอากาศจะหนาวมากขึ้นนะคะคุณยาย จ้ะหนูแป๋ว ยายเตรียมผ้าคลุมไว้ให้หนูด้วยนะ นี่จ้ะ คุณยายอ่อนยื่นผ้าคลุมไหล่ผืนใหญ่ให้กับปวริศา แล้วเอื้อมมือไปหยิบช่อดอกไม้ที่วางอยู่บนโต๊ะ ขอบพระคุณค่ะคุณยายปวริศารับผ้าแล้วนำมาคลุมไหล่เสร็จแล้วก็ประคองคุณยายอ่อน และชวนกันเดินไปที่เนินชายเขา ดอกไม้สวย และหอมมากเลยนะคะคุณยาย วันนี้คุณยายอ่อนตื่นลุกขึ้นมาตัด และจัดแต่งดอกไม้ที่สามีของเธอชอบเป็นช่อใหญ่สวยงามตั้งแต่เช้าตรู่เพื่อนำไปวางที่หน้าหลุมศพของบุคคลอันเป็นที่รักของเธอ คุณยายคะ คุณตากับคุณยายมาอยู่ที่นี่นานแล้วยังคะ ระหว่างทางเดินไปที่บ้านของคุณตาวริสาได้ชวนคุณยายอ่อนพูดคุยไปด้วยตลอดทาง อ๋อ ยายมาอยู่ได้ยี่สิบปีแล้วจ้ะ หลังจากที่คุณตาเกษียณราชการจากกรมป่าไม้จ้ะ เมื่อก่อนตอนที่ยายย้ายมาอยู่ใหม่ๆที่นี่น่ากลัวมากเลยนะจ๊ะ ตอนนั้นมีบ้านพักไม่กี่หลัง แต่ละหลังก็อยู่ห่างๆกัน ไม่ค่อยมีผู้คนไปมาหาสู่กันหรอก เพราะการเดินทางมันยากลำบาก พอวริสาฟังคุณยายอ่อนเล่าถึงเรื่องราวของพื้นที่แถวนี้ในอดีตเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนอย่างสนใจใคร่รู้ ตอนนั้นต้นไม้ใหญ่คงจะมีเยอะมากนะคะคุณยาย เพราะแป๋วเห็นต้นไม้ในที่ดินของแป๋วมีแต่ต้นใหญ่ๆทั้งนั้น ใช่จ้ะหนูแป๋ว บ้านของยายก็สร้างจากต้นไม้ในที่ดินแปลงนี้นี่แหละจ้ะ คุณยายแต่งงานอยู่กินกับคุณตากี่ปีคะ ก่อนที่คุณตาจะเสีย สามสิบ ปีจ้ะ ยายแต่งงานกับคุณตาตอนอายุ สี่สิบห้า คุณตาเสียตอนอายุ เจ็ดสิบห้า ถ้าหากคุณตายังมีชีวิตอยู่ก็อายุ แปดสิบ ปีเท่ากันกับยายนี่แหละจ้ะ ทำไมคุณยายถึงแต่งงานช้าคะปวริษาเกิดความสงสัย อ๋อ ยายแต่งงานกับคุณตาเป็นครั้งที่สองจ้ะ ยายเป็นม่าย แต่คุณตาเป็นหนุ่มโสดจ้ะ คุณตาบอกกับยายว่าไม่เคยคิดที่จะแต่งงานกับใครเลย จนได้มาเจอกับยาย คุณตาบอกว่าเขาแอบหลงรักลูกๆของยายเลยขอยายแต่งงาน คุณตาเป็นผู้ชายที่ดีมากๆเลยนะจ๊ะหนูแป๋ว ปวริษาสังเกตเห็นแววตาของคุณยายอ่อนเวลาพูดถึงคุณตาแล้วรู้สึกสัมผัสได้ถึงความรัก แล้วตอนนี้ลูกๆของคุณยายอยู่ที่ไหนกันคะ ลูกยายอยู่ในตัวเมืองจ้ะ พวกเขาทำธุรกิจอยู่ที่นั่น แล้วทำไมคุณยายไม่ไปอยู่ในตัวเมืองด้วยกันกับลูกๆล่ะคะ ไม่เอาหรอกจ้ะ ยายไม่อยากรบกวนพวกเขา และยายก็ไม่ชอบบรรยากาศในตัวเมืองด้วย แล้วยายก็เป็นห่วงบ้าน และเป็นห่วงคุณตาด้วย ยายรัก และผูกพันกับบ้านหลังนี้มาก ยายตั้งใจว่าจะอยู่ที่นี่จะตาย และฝังร่างที่นี่ โอ้ คุณยายไม่เบื่อที่จะเล่าให้แป๋วฟังใช่ไหมคะ ไม่เบื่อหรอกจ้ะคุณยายอ่อนยิ้มอย่างเอ็นดูในความช่างซักของวริษา ระหว่างทางเดินคุณยายอ่อนจะเล่าถึงเรื่องราวชีวิตคู่ของเธอให้ปวริษาฟังตลอดจนทำให้ปวริษาเคลิ้มฝันแอบจินตนาการไปถึงชีวิตคู่ของตัวเองในอนาคต กลับมาแล้วเหรอจะน้องแป๋วปานวาดที่นั่งอยู่หลังเคาน์เตอร์ส่งเสียงถามน้องสาว เมื่อเห็นปวริษาหิ้วโถข้าว และเถาปิ่นโตเดินเข้ามาในคาเฟ่ กลับมาแล้วค่ะพี่ปาน เดี๋ยวตอนสี่โมงเย็นจะมีแขกที่เป็นคณะนักศึกษาปริญญาโทที่เขามาดูงานที่ศูนย์วิจัยใกล้ๆกับโฮมสเตย์ของเราเข้ามาพักจำนวน ยี่สิบ คนนะจ๊ะน้องแป๋วอย่าลืมบอกให้พี่ใจมาอยู่ช่วยดูแลความเรียบร้อยด้วยนะคณะนักศึกษาเขาจองเอาไว้ห้าหลังรวมทั้งหมดสามคืนนะจ๊ะ ดีนะที่บ้านพักของเรามีสองห้องนอนรับรองได้ครบคนพอดีค่ะพี่ปาน เดี๋ยวแป๋วจะไปบอกกับพี่ใจ และช่วยพี่ใจเขาจัดเก็บความเรียบร้อยในห้องพักด้วยเลยค่ะปวริษาวางปิ่นโตกับโถข้าวลงบนโต๊ะแล้วเดินออกจากคาเฟ่ตรงไปที่บ้านพัก เป็นไงบ้างคะพี่ใจ ข้าวของเครื่องใช้สำหรับใช้ในห้องพักมีอะไรขาดเหลือบ้างปวริษาถามใจที่ตอนนี้กำลังจัดเก็บเครื่องใช้สำหรับใช้ในห้องพักเข้าตู้ที่อยู่ในโรงเก็บของไม่ขาดเหลืออะไรค่ะคุณแป๋ว ทุกอย่างเข้าที่เข้าทางเรียบร้อยหมดเข้าใจตอบกลับปวริษาพร้อมกับเดินไปที่โซนซักล้างเพื่อเอาผ้าปูที่นอน และปลอกหมอนใส่ลงไปในเครื่องซักผ้า เดี๋ยววันนี้ตอนสี่โมงเย็นจะมีแขกเข้ามาพักจำนวน ยี่สิบ คนนะคะพี่ใจ หลังจากที่แขกเช็คเอาท์หมดแล้วเดี๋ยวแป๋วจะมาช่วยพี่ใจจัดเก็บห้องพักนะคะ ค่ะคุณแป๋ว เดี๋ยวพี่จะซักรีดผ้าพวกนี้ไปพลางก่อนค่ะ ค่ะพี่ใจ งั้นแป๋วขอเข้าไปดูในแปลงผักก่อนนะคะ หลังจากที่พูดคุยนัดแนะกับใจแม่บ้านเสร็จเรียบร้อยแล้ววริษาก็เดินเข้าไปในแปลงผักที่อยู่ห่างออกไปไม่ไกลจากบ้านพักมากนัก เป็นไงบ้างคะคุณลุง พรุ่งนี้ผักที่เราจะเก็บในช่วงเช้ามีเยอะไหม เยอะอยู่ครับคุณแป๋ว พืชผักของเราสมบูรณ์มากเลยครับ ลุงว่าบางทีเราต้องแบ่งเอาไปขายด้วยนะครับ เหรอคะ ลองดูค่ะ ถ้าใช้ในครัวของเราไม่หมดก็เอามาวางขายในร้านได้ เดี๋ยวแป๋วจะจัดเตรียมพื้นที่สำหรับวางขายพรุ่งนี้เรามาลองวางขายกันดูนะคะ ครับคุณแป๋ว เดี๋ยวลุงจะจัดแยกให้เรียบร้อยครับคุณลุงสุขคนงานประจำที่ทำหน้าที่ดูแลแปลงผักออร์แกนิกรับคำของบวริษาแล้วตั้งหน้าตั้งตาเอาต้นกล้าของพริกชี้ฟ้าลงปลูกในแปลงที่ได้ขุดหลุมเตรียมดินไว้เรียบร้อยแล้ว เป็นไงบ้างหลับสบายไหมคุณปรินพานุถามปรินที่เพิ่งจะอาบน้ำแต่งตัวเสร็จ สบายครับปรินตอบกลับเพื่อนร่วมห้องนอนที่ตอนนี้เตรียมพร้อมสำหรับการเดินทางไปดูงานที่ศูนย์วิจัย แล้วคุณละเป็นไงบ้าง ผมก็หลับสบายเหมือนกัน บรรยากาศแถวนี้น่าอยู่มากเลยนะผมว่า ผมชักจะชอบที่นี่เข้าแล้วล่ะ ไป เราไปหาอะไรกินกันดีกว่า จะได้เดินชมธรรมชาติยามเช้าของที่นี่ด้วย ผมอยากสูดอากาศเก็บไว้ให้เต็มปอดก่อนกลับปรินชวนพานุแล้วเดินนำออกมาจากห้องพัก ดีครับร่างกายของผมก็เริ่มที่จะฟ้องว่าต้องการกาแฟหอมๆแล้วครับพานุบอกกับปรินพร้อมกดล็อกประตูห้องพัก ชายหนุ่มสองคนชวนกันเดินตรงไปที่คาเฟ่เพื่อกินอาหารมื้อเช้าก่อนที่จะเดินทางไปกับคณะเพื่อดูงานที่ศูนย์วิจัย ซึ่งอยู่ห่างออกไปไม่ไกลจากที่นี่มากนัก สวัสดีค่ะ เชิญนั่งก่อนนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะจัดอาหารเช้ามาเสิร์ฟให้นะคะ กาแฟอยู่ตรงด้านโน้นนะคะ บริการตัวเองตามสบายเลยค่ะ ครับ ขอบคุณครับ ปานวาดทำหน้าที่ดูแลเรื่องอาหารมื้อเช้าของแขกด้วยตัวเองเป็นประจำทุกเช้า อาหารมื้อเช้าสำหรับแขกที่เข้ามาพักในโฮมสเตย์จะจัดเป็นชุดๆเมนูจะหมุนเวียนกันไปตามวัตถุดิบที่มีในพื้นถิ่นเป็นส่วนใหญ่ แขกไปกันหมดแล้วเหรอคะพี่ปาน จะเพิ่งไปตะกี้นี่เอง มา น้องแป๋วมาช่วยพี่ดูรายการอาหารหน่อย เดี๋ยวพี่จะไปตลาดเพื่อเตรียมวัตถุดิบของวันพรุ่งนี้ ค่ะพี่ปาน ผักในแปลงของเราส สวยๆทั้งนั้นเลยนะจ๊ะน้องแป๋ว ลูกค้าที่แวะเวียนมากินอาหารซื้อกลับกันไปจนหมดเลยจ้ะวันนี้ เหรอคะพี่ปาน เดี๋ยวพรุ่งนี้แป๋วจะได้บอกให้คนงานจัดการแพ็คมาวางขายอีก คุณยายเป็นไงบ้างจ๊ะน้องแป๋วเช้านี้ปานวาดถามน้องสาวเพราะอากาศช่วงนี้เย็นลงเร็วมาก สบายดีค่ะ คุณยายแข็งแรงมาก สุขภาพจิตของคุณยายก็ดีมาก ได้คุยด้วยบ่อยๆแล้วทำให้แป๋วรู้สึกมีความสุขไปด้วยเลยค่ะพี่ปาน ดีแล้วจ้ะ ให้คิดว่าคุณยายเป็นคุณยายแท้ๆของเราก็แล้วกัน จะได้รู้สึกอบอุ่นใจปานวาดสอนน้องสาว น้องแป๋วอย่าลืมเตือนพี่ใจให้ใส่ใจเรื่องความสะอาดของบ้านพักนะ เดี๋ยวเสร็จเรื่องนี้พี่จะไปตลาดแล้ว ได้ค่ะพี่ปาน หลังจากที่ใจแม่บ้านทำความสะอาดบ้านพักเสร็จแล้ววริษาก็จะเข้าไปตรวจตราดูความเรียบร้อย แล้วจึงจะกลับมานั่งดูรายการบัญชีรายรับรายจ่ายของคาเฟ่ และรอรับลูกค้าที่แวะเวียนมานั่งกินอาหาร กาแฟ ขนม และเค้กฝีมือของปานวาดเป็นปกติทุกวัน สวัสดีค่ะคุณยาย แป๋วมาแล้วค่ะปวริษาพร้อมกับโถข้าว และปิ่นโตเถาใหญ่ส่งเสียงเรียกคุณยายอ่อนอยู่ที่หน้าบ้าน เข้ามาในบ้านก่อนสิจะหนูแป๋ว เมื่อคืนอากาศเย็นมาก ยายรู้สึกเหมือนจะไม่ค่อยสบาย เดี๋ยวกินอาหารด้วยกันก่อนนะ วันนี้ยายว่ายายจะเดินไปที่บ้านคุณตาตอนสายสายหน่อย เดี๋ยวหนูแป๋วอยู่กินอาหารกับยายแล้วก็กลับไปดูร้านได้เลยนะ ยายว่าจะกินยาแล้วนอนพักก่อน ได้ค่ะคุณยาย ระหว่างที่จัดเตรียมอาหารรบวริษาสังเกตเห็นว่าข้าวของเครื่องใช้ของคุณยายอ่อนจัดวางเป็นระเบียบเรียบร้อยมาก ชุดข้าราชการของผู้ชายสวมอยู่ในหุ่น รองเท้า เข็มขัด อยู่ในตู้กระจก บนโต๊ะทำงาน เอกสารต่างๆจัดเรียงเหมือนมีการใช้งานอยู่เป็นประจำทุกวัน ปวริษารู้สึกได้ถึงความใส่ใจที่มีต่อผู้เป็นเจ้าของ มาค่ะคุณยายทานอาหารมื้อเช้ากันค่ะเมื่อจัดอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว ปวริษาก็เดินมาประคองคุณยายอ่อนที่นั่งอยู่บนเก้าอี้โยกตัวโปรดไปที่โต๊ะอาหารทานเยอะๆนะคะคุณยาย จ้ะหนูแป๋ว คุณยายทานน้ำขิงอุ่นๆสักหน่อยนะคะปวริษาบอกกับคุณยายอ่อนพร้อมกับยกถ้วยน้ำขิงวางให้หลังจากที่เห็นคุณยายอ่อนรวบช้อนอาหาร แป๋วกลับก่อนนะคะคุณยาย คุณยายจะได้นอนพักผ่อน จ้ะหนูแป๋ว หลังจากมื้ออาหารรบวริษาก็ประคองคุณยายอ่อนกลับมานั่งที่เก้าอี้โยกตัวโปรด และขอตัวกลับโฮมสเตย์ อ้าวน้องแป๋วทำไมกลับมาเร็วละจ๊ะ พอดีวันนี้คุณยายรู้สึกไม่ค่อยสบายค่ะพี่ปาน เลยไม่ได้เดินไปที่บ้านของคุณตา ถ้าอย่างนั้นน้องแป๋วมาช่วยพี่จัดเตรียมอาหารไว้ให้แขกหน่อยนะ ค่ะพี่ปาน นั่นปวริษานี่ปรินเอ่ยขึ้น แล้วเดินเข้ามาทักทายปวริษาใช่ไหม ใช่ค่ะ จำผมได้ไหม จำได้ค่ะ ปรินเป็นรุ่นพี่ที่มหาวิทยาลัย เคยร่วมทำกิจกรรมของคณะด้วยกันกับปวริศา คุณมากับคณะเหรอคะ ใช่ครับพวกเรามาทัศนศึกษากัน บ้านคุณอยู่ที่นี่เหรอครับ เราเพิ่งย้ายมาอยู่ที่นี่ยังไม่ถึงปีค่ะ หลังจากที่เรียนจบ ดีจังเลยครับที่นี่อากาศดีมาก ค่ะ ใช่ค่ะ เชิญนั่งก่อนนะคะเดี๋ยวดิฉันจะนำอาหารเช้าไปเสิร์ฟให้ ครับ ยินดีที่ได้เจอกันอีกนะครับ ยินดีเช่นกันค่ะ ด้วยต้องต้อนรับแขกทีเดียวพร้อมกันหลายคน ปวริศาจึงไม่มีเวลาที่จะอยู่คุยกับปรินมากนัก หลังจากที่คณะทัศนศึกษาได้เช็คเอาท์และพากันเดินทางกลับไปแล้วปวริศากับปานวาดก็ชวนกันตรวจตราความเรียบร้อยภายในคาเฟ่และบริเวณรอบนอก เพื่อรอต้อนรับแขกที่จองบ้านพักเอาไว้ และลูกค้าที่แวะเวียนเข้ามาชมแปลงดอกไม้ชมแปลงผัก และกินอาหารที่คาเฟ่ ด้านหลังของนิ้วชี้ที่มีโทนผิวสีขาวกำลังชี้ไปทางขวา ตามกันต่อในบทที่สองนะคะ